สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิม ไปวัดกันใส่บาตร วันสารทใหญ่วันสารทเดือน10ค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากสวย อลังการ งานสร้าง เป็นวันสารทที่สดใสมาก ปกติทุกปีวันสารทก็จะแฉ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 ะอยู่ วันนี้วันสารทสวยมากแจ่มใส ค่ะ ไปไหนไปกันสองคนค่ะ โอ้คนกำลังตามมา ไม่นึกว่าเราสายที่ไหนได้ไม่ใช่นี่หวะ កូនក្មេងគូរាចក៏យកសម្ពុតយកកន្ទប់សម្ពុតម៉ែវាលើដាក់ក្បាលក៏អាគេមិនឃើញវា
พายึงเริ่มเวงเลย
ก็ถ้า ฮะ
เริ่มพูดเริ่มเวงเลย
แต่ละคนเนี่ยยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะแล้วแต่ฮะ สมพุตแม่กรบกบาลก็เรียกก็กันลองตัวคน ก็ปลูกต้นนะเนี่ยไอ้หน้าดอมแหน่นู้นะ ไปวัดกัน เปิดทำอะไรคะ อันนี้ยังกะกิปล่อยกระแส ไฟฟ้าบอก เนี่ยเหมือนเขาปล่อยกระแสไฟฟ้าน่ะ ทำไม แจ่มใสมาก ปลอดโปร่งมาก ข้าวออกรวงแล้ว แต่ที่บ้านสุรินทร์ก็น้ำกำลังไป วันนั้นเห็นน้องเขยมันไป ดูนามันบอกว่าจะรอดไหมเนาะ อยู่ต่ำกว่าเพื่อนด้วย เห็ดไม่ขึ้นแล้วมั้งเนาะ หมดยุคหมดนำเห็ดแล้วมั้ง สวยมากข้าว
ใครอ่ะข้างหลังอ่ะ
เอาไปก่อนเลย <laughs> ไปก่อนเลย
เอามา มาดิ
ไปก่อนเลย
ไปเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยติด
พวกมันเรียกหมด เบื่ออีนางเบียร์จองซีเบียร์เพื่อใคร โอ้จริงเบียร์ว่า
ฮะ
เขาซื้อเบียร์ทั้งคืนหญิง
กินอยู่กับใคร
กินอยู่กับพวกมันเลย คนก็ลาเยอะสุขุมสุขุม ไม่พูด
ไอโอมมันกินด้วยเหรอ
กินแต่มันกินนิ่ง
ฮะ
นิ่งมาก
แต่ว่าโอมมันเป็นคนที่นิ่งสุดๆมันเหมือนไม่ บางทีมันมีอะไรเก็บกดอะไรของมันมันก็ไม่พูดไม่จาอะไร จะวังก็มันเด้งถับจะวังค่ะ มี แบบเนี้ยแก แอบมีหลานให้ไม่รู้เรื่องนะเนี่ยคนแบบเนี้ย ลูกโตเป็นสาวเหมือนคนที่บ้านนะ ลูกมันอายุ15 ปีมันเปิดตัวลูกมันเอา
<laughs> เนี่ยจริงถ้ามีมันไม่กล้า เราห้ามไงถ้าเอาเมียก็ต้องเอาเมียแบบทำงานทำงาน
ลูกสาวมัน15 ปีอ่ะอยู่ม.5 น่ะ มันเปิดตัวลูกมันอ่ะเพราะคนที่บ้านไปเห็น แล้ว คนนั้นก็บอกว่าทำไมมันไม่มีเมียเวลามันกลับไปมันก็กลับไปคนเดียวมันเนาะ ทำงาน เงินมันก็ฝากให้แม่มันปกตินะ ปกตินะเดือนละ 4,000 4,000 มันฝากปกตินะ แต่ลูกสาวมันอ่ะโตเป็นสาวนะเอาอย่าง พากลับบ้านแม่พี่น้องงงกันเป็นแถวอ่ะ มันบอกมันมีตั้งนานแต่ไม่มีใครรู้ แล้วมันพาไปเที่ยวไหนมันก็ไปด้วยกันแต่ไม่อยู่ในกลุ่มเพื่อนน่ะ แบบเต้าเนียเจริญนะ แล้วประพวนแวกก็น้องนุ่ยอะไรก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเมียมันอ่ะ
ไปก่อนไปกูไม่ไปหรอก
รถตู้ใครอีกอ่ะ
ไปก่อนนะรถตู้ทะเบียน
โอ้เบนมันนึงโมเจริญไงเนี่ย รถตู้ใคร ข้าวสวยเว้ย แต่ละคน เรายังมันเต้นเคยพลีเนี่ยแบบ อ่ะสันถึงแม่นะชนำนี้แม่นะ อ่ะแบบเปรี้ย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 มันเกินเคยเนี่ยมันเอาเนี่ยนะ
ไม่เคย
เคยตอนตรา
โอ้คืนนั้นเห็นแล้วฟ้าผ่าป้องปังปังก็ผมก็ปิดมันเอาอ่ะ
ตอนไหน
ด้วย3-4 วันที่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้แบบเปรี้ยเปรี้ยอ่ะสันถึงแบบ เหมือนทุกปีอ่ะ แต่ปีนี้มีแต่คนเขาบอกกลัวแบบลมพายุหนักเนาะคาดผิดไหมเนาะ ไม่ค่อยมีเลย เนี่ยอย่าลืมนะหาเห็ดน่ะต้องเข้าป่านี้ด้วยนะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยป่าต้นเนี่ย นะมันขึ้นดีนะจะบอกให้ เมื่อไหร่เขาจะมาถางให้มันโล่งวะ ถึงวัดแล้ว โอ้ ថ្ងៃនេះរត់ច្រើនតើ วันนี้รถเยอะ
อ้าว จ้า
ចេះចិញ្ចឹមតែមានតែចកែជ្រមុះនេះ អូ
ให้ของเหมาะและถูกทาง
ไม่ดูหมาเลย จะเหยียบหมาซ้ำ
สี่ ให้ของสมควร เช่น ไม่ถวายบุหรี่แก่พระภิกษุ ไม่ให้เหล้า บุหรี่ ยาเสพติด หรืออาวุธแก่
នេះហើយ បាក់ទៅនៅទេ គេនឹងមកចតកទឹងផ្លូវ
เลือกทั้งของที่จะให้ เลือกทั้งผู้รับผู้บริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นผลให้เราได้รับผลบุญมาก